สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่างเป้อีกเช่นเคยนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับ ปี สองพันสิบเก้า เป็นโมเดล เอ สอง หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ อาการที่มานะครับก็จะเป็นอาการที่เครื่องเนี่ยเปิดไม่ติดนะครับ ไม่ว่าเราจะทำการชาร์จไฟนะครับ หรือทำการเปิด on จากตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เครื่องเนี่ย on ขึ้นมาได้นะครับ ผมก็เลยลองทำการ แกะเครื่องออกมาเช็คนะครับ ก็เจอพวกฝุ่นนะครับ มากมายเลยนะครับ เรื่องฝุ่นเนี่ย เป็นปัญหาหลักเลยนะครับ ที่ทำให้ตัวระบบเมนบอร์ดมันเกิดการช็อตได้นะครับ เพราะว่าพอมันมีเรื่องฝุ่น มันมีเรื่องความชื้นนะครับ สะสมไปที่ตัว ไอ ซี บนตัวเมนบอร์ดเนี่ย มันก็ทำให้ ระบบการทำงานของเครื่องเนี่ยล้มเหลวเสียหายได้นะครับ อย่างเครื่องนี้นะครับ ก็ไปช็อตในส่วนของตัวระบบชุด ไฟ Nand นะครับ ไฟ Nand ก็จะเป็นในเรื่องของไฟที่ควบคุม พวกภาคส่วนที่เป็น เอส เอส ดี นะครับ หรือว่าหน่วยความจำนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาลองดู จุดที่ทำการแก้ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรง ที่ผมแก้ไปเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของตัว ไอ ซี ตรงนี้นะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปก็จะเป็น ยู แปด ห้าแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันโดนฝุ่นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะ ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้เนี่ย จะมีพวกคราบขี้เกลืออะไรด้วยนะครับ ที่มันเกิดจากความชื้นนะครับ ทำให้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นภาคที่จะผลิตไฟตัว สอง วี ห้า Nand ตรงนี้นะครับ เกิดการล้มเหลวนะครับ เกิดการช็อตขึ้นเลยทำให้ลายไฟตัวนี้มันโหลด พอลายไฟตรงนี้โหลดนะครับ ไม่มีไฟเข้าไปเลี้ยงนะครับ ตัวเม็ด Nand ที่ขึ้นเป็นกรอบสีแดงตรงนี้เนี่ยก็จะทำงานไม่ได้นะครับ ทั้งสี่เม็ดเลยนะครับ มีด้านล่างสองเม็ดแล้วก็ด้านบนสองเม็ดนะครับทำงานไม่ได้ตัวเครื่องก็เลยทำการเปิดเครื่องไม่ได้ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ แต่หลังจากที่เราแก้ตัวช็อตไปนะครับ ตอนนี้ก็กลับมากลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ตัว ไอ ซี ที่ผมว่าไปเนี่ยก็จะเป็น ตัว ชิปกระจกแบบนี้นะครับ ชิปกระจกแบบนี้เนาะ ก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดตัวเมนบอร์ดพัดลมนะครับ แล้วก็เช็ดเครื่องทำความสะอาดภายในนะครับ ตัวเครื่องก็จะกลับมาสามารถใช้งานเปิดเครื่องได้แบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ อยากจะส่งซ่อมเช็คระบบไฟนะครับ ก็ส่งเข้ามาได้นะครับ ทางร้าน Smile ไอ ที Service เหมือนเดิมมี สิบ สาขานะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งได้บนหน้าเว็บไซต์ แล้วก็ ทาง ไลน์นะครับ แอท ไซน์ Smile IT Service ครับ